กดนี่
อะไรนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมทำหน้าที่แทนเอ่อพิธีกรนะครับ
สกายนิว
ครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่
สกายนิวสกายนิว
เอาทางขึ้นจังหวัดปายครับ
เดี๋ยวโดนเสาไฟฟ้าไปแดกเดี๋ยวโดนเสาไฟฟ้าไปแดก
ลมแรงมาก ฮะ
น้ำเป็นไงบ้าง
เออตอนนี้ที่นี่น้ำถึงหัวเข่าแล้วครับเหรอ
สกายรีพอร์ตครับสามร้อยหกสิบองศา
ตอนนี้เราเรากำลังจะขับผ่านเอ่อทางขึ้นไปนะครับเอ่ออากาศก็ดีมากแล้วก็เอ่อทางขึ้นชันมากครับอ่าที่เราผ่านมาเมื่อกี้เขียนว่าโค้งอันตรายนะครับ เขียนว่าโค้งอันตราย 87 โค้ง และที่ไม่อันตรายอีกเป็นพัน
และที่อันตรายมากอ่ะ
เอ่อเห็นไหมครับนี่คืองูฮะโค้งงูโค้งคดเคี้ยวนะครับรถชะลอตัวเพราะว่าเรากำลังทางขึ้นทางชันครับ
และการการช่วยเหลือของรัฐบาลเข้าถึงหรือยังครับ
<laughs> การช่วยเหลือของรัฐบาลตามที่เห็นนะครับก็ที่เจริญสุดก็คือเสาไฟฟ้านี่แหละครับนะฮะที่เราเห็น
ถุงยังชีพเป็นไงบ้างถุงยังชีพ
อ่า ฮะ
ถุงยังชีพ
ถุงยังชีพมาถึงยังการช่วยเหลือของรัฐบาลมาถึงยังครับ
ถุงยางชีพยังไม่มี
การการช่วยเหลือของรัฐบาลมาถึงยังครับ
เราถามแล้วคุยกับพิธีกรพิธีกรพูดเก่ง
ตอนนี้พิธีกรนะครับได้นั่งหลบแดดอยู่ นี่เข้าถึงช่วงทางโค้งนะครับเรียกว่าโค้งหักหัวเข่าโค้งห้าศอกเลยมาแล้วก็จะต่อไปจะเป็นหนึ่งตะตุ่ม
เอาสปาตีนเมื่อไหร่อะ
ไอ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 
โค้งฝ่าตีนเดียว
ชื่ออะไรชื่อจริงอ่ะ
ไปอีกเจ็ดสิบสี่กิโล
ชื่อจริงชื่ออะไรนายเบียร์
กิน
กีดอย่างเดียวโอเค
กินลงถ่ายภาพถ่ายภาพ
ครับ ครับ
ตอนนี้
มนตรี
เอ่อเดี๋ยวเราจะทากลับไปทางช่องนะครับ เจ้าเจ็ดสี
ส่งส่งส่ง
คุณกิตขายภาพ มนตรีภูศรีสุวรรณรายงาน